แต่กูไม่ขอโทษไอ้เหี้ยตู้ด่ากูสำรองไอ้สัตว์
เดี๋ยวผมใจ
กูยังแค้นอยู่และออกโซเชียลด้วย
กูงอนมึงแล้ว
เมื่อกี้มึงต่อก๊อกใช่ไหมไอ้เหี้ย
แรงมากไหมเรื่องเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ามึงอย่าบัฟลิงเข้าใจป่ะไอ้สัตว์
ไม่ได้รับนะครับพี่
บัฟใครก็ได้อย่าบัฟลิงไอ้สัตว์
ไอ้คนไหนหัวม่วง
บูมมันดิบูมบูมท่าประจันไงบูมท่าประจัน
ท่าประจัน
บูมท่าประจัน
หัวแดงตัวไหนวะ
ครับขอโทษครับพี่โทนี่
เปิดก๊อกเปิดก๊อกเปิดก๊อก
ผมเอง
มันจัดได้
ขอโทษดีครับหนุกหนุกครับขอโทษครับ
แซม
กูสั่นเลย
ไอ้แซมมึงไปถอนพิษด้วยมึงถุยใส่ใครไป
ผมหลุดเลยไปหรือเปล่า
ต้องจูบ
ไม่
ให้ตังค์เราคุยได้หน่อย
ใครวะเนี่ยคนนี้ใคร
มันจริง
กูไม่ได้ด่าญี่ปุ่นเลยว่ะใครเนี่ยคนเนี้ย
ผมเหรอ
ใช่ใช่
บูม
บับไม่เอาทรงเลยอะครับ
ไม่ได้ยินเสียงไอ้ชินเลยอะ
โอ้โหหนวกชุบชุบไปพี่ชายเอ้ย
ตายตายแล้วบอกเลยผมอุตส่าห์เชียร์ทีมใหม่วาโลไม่เชียร์แล้วไม่เชียร์แล้ว
ครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับขอโทษครับพี่พี่
มึงด่ากูเท่าอ่ะไอ้โง่กูก็เลยด่ากลับ
แต่พี่โจโดนกูด่าไอ้เท่า
พี่คนผมเอามาให้แล้วเนี่ยหัวแดงคนเนี้ย
เออเนี่ยเนี่ยไอ้เท่าล่วงไอ้เท่าล่วง
หัวแดงเนี่ย
นั่นแหละตีเบสอีตัก
แม่เล่นขี้หูกูสั่นเลยหัวแดง
ถ้าคนในแก๊งผมคนไหนบัฟบัฟแรงไปขอโทษด้วยนะครับผมขอโทษคนในแก๊ง
นะครับ
ขอโทษครับสุดหล่อ
ขอโทษนะครับ
ขอโทษนะครับสุดหล่อ
ขอโทษนะครับสุดหล่อ
ไอ้เหี้ยแซม
โทษนะครับสุดหล่อ
ไอ้เหี้ยใครว่าบัฟบ็อกซิ่งไอ้สัตว์หูจะแตกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนาย
ไฟสุดท้ายไอ้สัตว์ไฟสุดท้ายทอนกูซะเอาก็คืนดุลเลยนะ
แต่กูไม่ขอโทษไอ้เหี้ยตู้ด่ากูสำรองไอ้สัตว์
เดี๋ยวผมใจ
กูยังแค้นอยู่และออกโซเชียลด้วย
เฮ้ยผมอยากเห็นคนที่แบบบัฟพี่อ่ะพี่เฉินที่บอกว่าเดี๋ยวเฉินต้องเจอกูหนึ่งหนึ่งอะไร
นั่นไงนั่นไงมันเลยมันตะโกนตามหลังกูมาเลยอะไรอะไรอะไรชื่ออะไรเคียวเคียวสักอย่างมาบอกไอ้ไอ้เดี๋ยวไอ้ฉันต้องเจอกูกูเคียวอะไรอย่างพูดตามหลังกูมาอยู่วิ่งหนีอ่ะ
ไอ้เบลไอ้เบลไอ้เบล
ผมผมไม่พี่ผมไม่พี่
ตะโกนตามหูกูมาเลยคนใหญ่ไอ้ฉันเดี๋ยวต้องเจอกู
โอเคฮะขอโทษด้วยฮะถ้าใครบัฟไปมาเดี๋ยวผม
เฮ้ย NTR
ไหนกดไม่ได้พี่เจอไหนกดไม่ได้
จ๋า
พี่เจอไหนกูไม่ได้
ไปก่อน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 สนุกสนุกสนุก
ก่อนดีก่อนดี
ได้ได้ได้สนุกสนุกสนุกน้องสนุกเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งดิเอดีอาร์
เอาอยู่แล้วเอาอยู่แล้ว
เดี๋ยวขอรวมขอรวม dog tag ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราถ่ายรูป
NTR รวมที่จันโจครับดูไว้
มาทางนี้เลยครับ
เอ้ยต้องไปพาก่อนนะ
ต้องพาเลย
นี่ไงรถเราอยู่
ถอดรองเท้าพี่
จะมีตังเอ้ยพี่
ส่งมาเลยส่งมาเลยวัยรุ่นส่งมาเลย
ให้พี่เฉินหน่อยโอ้โหทุกคน
กลับไปครับโบ
สี่สองห้าครับสี่สองห้า
พี่เฉินกระเป๋าสี่สองห้า
พี่เฉินตับ
ได้น้องอ้าวไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยอ้าวเหี้ยใครวะเนี่ย
อยู่ในรถปะวะ
พี่นี่ครับ
ไอ้ชิโร่ไปเอาในรถมาด้วย
เอาให้ไปแล้วพี่
กลับไปน้อง
อะไรนะพี่
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
สี่สองห้าสี่สองห้าครับสี่สองห้า
ใบไม้อยู่ไหนวะ
น้ำเหนียวไม่ตามเลยนะน้ำเหนียวไม่ตาม
เฮ้ย NTR มันยังไม่แพ้ไม่ใช่เหรอมันยังต้องไปต่อไม่ใช่เหรอ
กระจอก
ไหนเหนียวอ่ะไหนเหนียวอ่ะ
ไอ้ใบไม่ค่อยกระชอกอ่ะ
มึงด่ากูอย่างนี้ต้องขอโทษอีกเหรอไอ้ตู้
ใบไม่ค่อยกระชอกเลยไอ้เหี้ยแม่งบัฟไม่หยุด
เฮ้ย dog tag เราทั้งหมดเอามาคืนหน่อยดิ
เฮีย
ไม่เป็นไรน้อง
dog tag เราทั้งหมดเอามาคืนหน่อยเฮ้ย
อะไรกูหนึ่งปีเฮียอะไรมึงมั่วผิดคนแล้วน้องโง่
ขอโทษครับ
เร็ว dog tag เราเอาคืนมาให้หมดเลยเร็ว
กระเป๋ากระเป๋า
หมดแล้ว
พี่ใหญ่อันนี้คือ NTR แพ้แล้วเหรอครับมันยังมันยังไปต่อไม่ใช่เหรอ
ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋ออ๋อนี่คือแพ้ตกรอบเลยเหลือเพื่อนเหลือแค่สามสามแก๊ง
ใช่ครับ
โอเคครับโอเคครับโอเคโอเคผมเข้าใจว่าน้องมันจะได้ไปต่อ
พบกันหมดครับอาจารย์
ว่าอะไรแก่กันวะแก่
เออสี่สองห้าเพื่อนสี่สองห้า
ชมก็แก่แก่ชม
โห
เอาเอาเฮ้ยเฮ้ย
ไอพรกูโดนหมา
ไอ้แก่ไหนพูดวะ
ควรแล้ว
ไอ้แก่คนไหนพูดวะ
นี่ค่ะ
กูพี่มึงมาเนี่ย
เงียบดิแก่
ไอ้เดี๋ยวก่อนไอ้บินเอาเอา dog tag ให้พี่เฉินยังในรถ
แม่งไม่มีคำว่ารักกันเลยอ่ะ
NTR รวมที่คนเดียว
เราก็มีกลางคืนวะถ้าหิมะตก
พี่เฉินเอาให้ยัง
เออมาดิมาดิ
เอาด้วย
ให้แล้วให้แล้ว
สี่สองห้าสี่สองห้าสี่สองห้า
ไอ้ใครยังไม่ให้เราแข่งมั่งไอ้หลงให้ยังเพื่อนหลงหลง
สี่สองห้าเพื่อนยังยังมีคนคืนไม่หมดนะขายมาสามคน
ไอ้หลง
ตามให้หน่อยตามให้หน่อยเร็วจะคืนสภาเขา
ในรถอ่ะ ในรถเอาออกมาเลย
เฮ้ยรวมให้ใคร
ใช่หมดแล้ว
ไอ้ใครยังไม่คืนบ้างให้ในรถอ่ะฮัลโหล
เช็คหน่อยเพื่อนเช็คหน่อยเช็คหน่อยขาดสามคน
จากคันนั้นยังพี่ไอพรเอาในรถคืนให้เขายัง
ไอเซล่าไงไอเซล่า dog tag อ่ะ
ไอ้กูให้ไปแล้ว
เอาเหรอใครยังไม่ dog tag วะ
ให้แล้วพี่ผมให้หมด
dog tag ขาดอยู่อีกวันนี้มีสองร้อยหกสิบเอ็ดเอง
ได้หลงไอ้หลงหูมึงดับมันเนี่ยเพื่อนไอ้ปีเตอร์ใน จี ที พี ด้วยไปเบาจังวะ
พรุ่งนี้ บี ซี over เฮียโคตรน่าดูเลย
ไป
มึงก็คนกูก็คนชนกันได้
สนุกครับสนุก
สี่สองห้า
สี่
กระเป๋าอะไร
บัฟ
สี่สองห้าให้พี่เฉิน
บัฟผมมันบอก
สี่สองห้าเพื่อน
อย่าไปโกรธมันเลย
บุญเราไม่เป็น
สี่สองห้า
อย่าไปโกรธมันเลย
เพราะไอ้บูมมันกระชอกอ่ะ
ขอโทษครับ
ไฟไฟเดียวเลยคน
นี่มันจะเดินหนีกูทำไมเนี่ย
เราเล่นเราเล่น
บักอะ
ขาดเท่าไหร่พี่เฉินขาดเท่าไหร่
รอก่อนครับรอได้หลงก่อน
คนคนในแก๊งคนไหนบ้าง
ไอพรให้เขา
เอ่อขาดแค่สามอันครับถูกต้องแล้วครับเราเราโดนปล้นไปแค่สามอันครับสามอัน
โอเคครับ
ง่ายง่ายดึงจากตัวเลยครับดึงตัวผมไปเลยครับดึงจากตัวเลย
มึงด่าพี่ลิงกูไอ้เหี้ย
ตัวเฉินปะไม่
ใช่ครับนี่ครับ
ไอ้เหี้ยมึงก็รู้ตระกูลกูยอมไม่ได้
ใหญ่ว่าแต่ขอข้าวจานได้ไหมครับ
หมดแล้วครับหมดตัวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไอจูไอเฮียจูแม่งพกยี่สิบจานแม่งแต่แม่งออกไปแล้ว
โอเค โอเคไม่เป็นไรครับ เฮ้ยพวกเราใครมีข้าวปะขอจานได้ปะ
ขอบคุณมากดูไว้ขอบคุณ
สี่สองห้าเพื่อน
คนนี้ใช่ไหมต่อ
ครับผมครับ
สี่สองห้าครับ ขอแล้วขอบคุณครับ
ไอโจได้จากโนโตยัง โอเคโอเคโอเค
กูอีกแล้วกูคนเดียวเลยอ่ะ
ช่างไปยังอ่ะ
ใช่ปะเฉิน
ช่างไปหมดยัง
เราประชุมแก๊ง
ใครไว้บ่าเออเราประชุมแก๊งครับเดี๋ยวประชุมแก๊งไม่นานครับไม่นานไม่นานขอรบกวนเวลาไม่นาน
อ่ะเฮียหูดับ
มันมันน้องมัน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 
เพื่อนแล้วก็
ไม่แต่ทอนพี่บิลลี่ครับทอนพี่บิลลี่คนเดียวไทยตังค์
เพื่อนในรถหมดแล้ว
ขอทอนหน่อยละกัน
มึงบัฟใครก็ได้มึงบัฟบิลลี่มึงคิดผิดแล้ว
บัฟพี่บิลลี่
ไม่รับคำขอโทษมันรับเป็นเงิน
พี่เอาพี่เอาให้ตังค์ทุกวันครับ
ยี่สิบตัว
โอ้ยถ้ามึงด่าไม่ได้ถ้าให้ตังค์มันมันให้ด่า
เออถ้ามึงให้ตังค์อ่ะถือว่ามึงมีพระคุณ
ให้ทุกวัน
ปกติมึงเสียสองพัน
ให้ทุกวัน
ห้าพันถึงหมื่น
ทุกวัน
เอ้ยวันนี้ให้ไปสี่พันค่าทอนไง
อ๋อ
โอเคโอเคโอเคได้เออเช่นกัน
เฮ้ยมา
กูสามสิบตัวหมดแล้วไอ้เหี้ย
ทำสวยได้
สามสิบเหลือหกตัว
อะไรนะพี่อ๋อได้ครับพี่ขอบคุณครับเต็มที่ครับพี่
สิบสิบเท่าไหร่สิบสามตัวเหลือสอง
เดี๋ยวรอลองตู้นี่กันรวม
ประชุมแก๊งเหรอให้ทำทำให้พี่
อย่าเพิ่งไปกันนะขอเดี๋ยวประชุมแก๊งแป๊บเดียวไม่นานไม่นานเดี๋ยวถ่ายรูปให้เขาเสร็จแล้ว
ผมอยากให้นี่ครับพี่เฉินผมอยากให้ไปขอขอโทษตำรวจครับ
เดี๋ยวประชุมแก๊ง อ่าเดี๋ยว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 จัดการครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปก่อนเอาทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างครับได้ครับเฮียได้ครับเฮีย
ไปถ่ายบนลานสเก็ตไหมบางที่เก่าของเรา
ซื้อขาวลาวเขียว
เหนียวถ่ายรูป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 ครับเชิญ
ยังไงรบกวนใส่รองเท้ากันใหม่ด้วยนะถ่ายรูปกันก่อน
ไอ้เหี้ยมึงไม่โคตรเดือดไอ้เหี้ยมึงไม่ด่าโคตรเดือดกูบอกให้
ใช่เหรอ
เออ
มึงก็มาเด้กูได้ยินอยู่
กูถามว่ามึงจะหนีไหม
เยี่ยมเลยเยี่ยม
มึงดีแล้วมึงวิ่งหนีกูทำไม
นั่งนั่ง
มึงหนีกูทำไมมึงหนีกูทำไม
ใส่รองเท้าใส่รองเท้ากันใหม่ทีนึงนะครับ
เลยสัตว์
ลองแคนนะ
ลองแค่ทีเดียวพอ
เอาไปแล้วไปแล้วสองไปแล้วเนี่ยข้างหลังตรงกลางน่ะโล่งแล้วน่ะ
ครับ
สรุปมึงเอาไหมตู้น้ำประเชงอ่ะ
ไม่เอาครับพี่
พี่นี่ทำอะไรอ่ะ
บูมเมอร์แป๊บนึง
กูเสิร์ฟน้ำประเชงให้มัน
หน้าให้มันหน่อย
ไหนวะไอ้เหี้ยกูไอ้เหี้ยตายก่อน
เรียกหาโง่
โดนจับ
น้อง
อ๋อเกม
แคบนั่งมันบังคนข้างหลัง
เจิญ
อยู่กับพี่บิลลี่
ว่าไงน้อง
เรียกไอ้เรื่องมาลอง
จับนึงดิเหี้ยหาท่าอยู่
ไอเรือมานั่งนี่ดิไอเรือมานั่งนี่ดิมานี่ดิได้น้องได้เลยได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะอย่าไอ้หาว่ามันจะหยามกันไม่เบ้าน้องพี่ไม่ได้หยามนะ
รองเท้าพี่เฉิน
พี่บิลลี่นั่งท่าคัน
ผู้หญิงหูแมวผู้หญิงหูแมวสีฟ้าทางฝั่ง NTR ใส่รองเท้าใหม่หน่อยครับ
ไอ้แก่
แม่
เออ
ใส่เรื่อยๆใส่เรื่อยๆยังไม่หายเลยทั้งสองคนนะครับ
กูนั่งไม่ได้กูเจ็บเข่าขอขอยืนด้วยได้ไหม
มันแบบดำๆไปอย่างเงี้ยแหละ
ยืนเลย
เจ็บเข่าอ่ะไปผ่า
กูอุตส่าห์ด่าให้ทำกูอย่างงี้
น่าจะไม่หาย
มันเยอะครับมันเยอะ
โอเคครับ
เอาเยอะครับใช่
พร้อมแล้ว
พี่เฉินเหม็นเหมือนกันนะเนี่ยพี่
สองหนึ่ง
ตัวทีรองเท้ามันเหม็นนะ
ขออีกรูปหนึ่งครับ
ไม่ใช่รองเท้า
ดูท่าพี่วิลลี่เป็นไรอ่ะพี่วิลลี่
คันคันน้องคันคัน
สอง
มันขึ้นของมันขึ้น
พี่มอไซค์เก็บมาไปแดก
ขอบคุณมากครับ
ครับ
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 เฮ้ย
ไอ้โกรธเลยนะยาวดิกูตบ
เรา
ไอ้เหี้ยมึงพ่นพิษใส่เขาอีกนะไอ้เหี้ยแต่
เราคุยข้างในเราคุยข้างในครับขอบคุณมากขอบคุณมากน้อง
ไปเราไปคุยไปเราไปคุย
เก็บรถก่อน
ไปตรงไหน
I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know.